เฮ้ยแล้วเดี๋ยววันนี้แล้วไอ้บอลน่ะเอาเอาเอา
อยู่อยู่ข้างหลังพี่
อีกรอบเชื่อกู
อ๋อนี่ไง
ม่วงเลยแรกเลย
ไอ้หมัดนรกไหนอ่ะบอกจบป่ะ บอกจบ
อ่ะไปไปแล้วแต่มึงไงเหี้ยไม่ได้แก๊งกูอะ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรคือเป็นน่าจะเป็นเคสที่ยกไปครับ
อ๋อก็เลยเป็นสามสิบหกใช่ไหมครับ
เขามีคนติดแทนแล้วครับใช่มีคนติดแทนตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อ๋อโอเคครับก็เลยเป็นสามหกโอเคผมเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
ได้ได้ได้ นี่ใครอะลุงเหรอ
เฮ้ยโทษโทษ
เฮ้ยทำไมของลุงไม่แรงเท่าของพี่เอ็กซ์อะของพี่เอ็กซ์ต่อยทีเดียวเริ่มอุ้ย
ฮะ
เฮ้ยลุงขอใหม่ได้ไหมเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่ะผมจะปั๊มเลือดเต็มแล้ว
อาการเผ็ดอ่ะ
แล้วแล้วแล้วผมจะเกาะเต็มเลยแล้วลุงลองต่อยผมขอสองหมัดพอ สองหมัดเดี๋ยวผมใส่เกาะไปนะครับ อีกหมัดหนึ่งลุงเมื่อกี้ลุงต่อยต่อยโดนเกาะเก่า พอครับลุง
ไม่เท่าไหร่มันจะบอกว่าไม่เท่าไหร่
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่
พี่ผมผมอีกหมัดเดียวตายแล้วเนี่ยถ้าไหลเลือดไหลอีกตายเลยอะ
แรงกว่าหอยเอ็กมันต้องใส่บวกเจ็ดป่ะ
ของพี่เอ็กต่อยผมทีเดียวทุกอย่างเลยครึ่งเลยครับวูบเลยอะเหมือนวูบเลยครับลุง
เฮีย
อย่างเฮียเลยครับ
อันนี้มึงคุยอะไรกับทีซีอะ
ผมมาถามสกอร์ครับลุง
เท่าไหร่ละ
เพราะว่า สี่สิบต่อสามสิบหกครับเมื่อเช้า
เร็วขนาดนั้นน่ะ
ก็เมื่อเช้าผมเข้า
ไม่ใช่สามเก้าหรอ
ไอบอลมึงล็อกรถ
สามหกครับสามหกทีทีอัปเดตล่าสุดเลยครับ
ปลดล็อกแล้ว
ก็คือเมื่อคืนผมมามาหม่งให้เขาครับสิบสองคนแพ้ไฟตอนเจ็ดโมงครึ่ง
เป็นแผน
มาแล้วมาแล้ว
จริงใจจริงก็อยากชนะแหละครับลุงแต่มันแพ้ครับ
ไม่กูเข้าใจมึงมึง
อยากกระทอนอยากจะปิดเกมตอนเช้าไง
ตัวบอลไม่ไม่เอา บอลเป็น
ใช่ครับลุงมันมันเป็นแผนครับมันเป็นแผน
ให้ตายใจเขามีไฟบอล
ครับทำให้เขามั่นใจครับและโดนผม
ดี เก่งมาก
เมื่อมึงอยู่กับไอ้บอลมึงต้องอวยเยอะๆมึงต้องอวยเออมึงต้องอวยมันถึงจะเก่งไอ้เหี้ย
ไม่เคยอวยมันอ่ะมันด่าอย่างเดียว
ได้เหรออวยมันมันถึงจะเก่งนะ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่เคยเลย
ต้องอวยมันไอ้เหี้ยมันถึงจะเก่งไอ้สัตว์ ตอนกูเล่นตอนที่กูไปนั่งรถกลับมาใช่ปะกูอวยมันมันยิงแตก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 ชนบัมชนบัม
แล้วได้ดูคลิปป่ะตอนที่มันนั่งรถบอกว่า
เออความเป็นหมาเลยไอ้เหี้ย
อย่างโง่อ่ะและอย่างควายอ่ะ
เจอโจรมาฆ่าโจรก่อนเลยแล้วกัน โจรมาเนี่ยไอ้หนุ่ม ไม่พูดด้วยเต๋ เต๋โจรเต๋โจรเต๋โจรมันจะปล้นเราเต๋เต๋มันจะปล้นเราเต๋
ขับรถไปเลยขับรถไปเลยขับรถไปเลย
ครับ
ใช่เหรอ ถอดหน้ากากดิ กูไม่ถูกกับโจรนะเดี๋ยวนี้โอเค
ไม่ใช่โจรครับ
ตอนนี้โจรแม่งออกปล้นออกล่ากันลืม
ใครใส่หน้ากากฆ่าทิ้งหมดเลยคือบาสิตกู
โอเค จัดให้ ถ้าว่าจอดที่ไหนคือต้องลงไปนะโปเกแม็ก
ได้เลย
โอเค
ได้เลยทากาชิ
มีหน้าที่ต่อยให้ตาย
ปิกาปิกา
โอเค ได้เวลาแล้วล่ะ เมืองนี้จะลุกเป็นไฟ ถ้าเจอโปเกแม็ก อุ้ยเอาแล้วมันเปลี่ยนรถสีขาววะ
เออ เบิกตังค์ไม่ได้ไอ้เหี้ย ยิ่งมองเห็นง่ายด้วยไอ้สัตว์คิดที่อะไรวะ
แต่ละคนคนละแปดพันอะ คันละแปดพันที่เห็นอยู่ก็น่าจะเป็นแสนอยู่อะ
บอยบอลไฟใหญ่เด้บอยบอลไฟใหญ่เด้บอยบอลไฟใหญ่เด้
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะหารถมันไม่เจอเลย
ไม่ได้ มาขึ้นนี่ฟัง
ไอบอลไฟใหญ่เด้บอล
ไอบอลไม่อยู่
ได้ได้ได้
ไม่อยู่ครับ
ขึ้นมาใช่ไหมลองลอง
อยู่ครับลุง
เจ็บกัน
ไล่ตามใหม่ตามมาไอ้ตามอ่ะ
พี่ตั้มอยู่ในบ้านครับ
เอาตามมานั่งกับกูดีกว่าไป ไอ้ตามมานั่งนี่แหละเต๋
ตั้มไปเสิร์ฟให้เขาไป
พี่ตีพี่สายพันธุ์เดียวกับผมปะเนี่ยพี่
สายพันธุ์เดียวกันสายพันธุ์เดียวกัน
เดี๋ยวดูดิ เราพ่อลูกกันพี่
เออเหมือนจริงพวกมึงอะเหมือนหมาชิบหายเลยเหมือนเหมือน
โอ้
กินข้าวไหม เดี๋ยว
พี่ตีเขาเรียกพี่
สิงโตทะเล
ลุงเรียกพี่อ่ะพี่
เขาเรียกสิงโตทะเล
เต๋กินข้าวไม่เอาไม่เห่า เต๋
เดี๋ยวโอชาบอกโอชาหน้านี่นะโอบัก
โอชาหัวมึงบัก
ไม่บักพี่ไม่บักเอ้ยไม่บัก
ไอ้ตั้ม
กูอยากเอาไอเนี้ยรองเท้าอ่ะขัดไอเนี้ยที่ที่ที่ปัดรองเท้าให้มันไอเนี้ยเอามาขัดหัวมึงอะ
โอ้โห
อยากเอาเนี้ยมาขัดหัวมึงอะเนาะ
ไม่ต่างอะไรจากเคลือบเงาเลยอ่ะ
เราจะเลื่อมดีจังเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรวะกีวีเออ
หัวหัวมันแผบอ่ะ
เขาเรียกว่ากีวี
สะท้อนแดดสะท้อนแดดแดดส่องตาย
กันเลยครับแค่นี้แค่นี้ก็ใส่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไอ้ตั้มนั้นไฟใหญ่ดี
ไอ้ตามมานั่งรถมานั่งนี่
เขาเขาเขาไม่ไฟใหญ่ครับพี่
ไอ้ตามมานั่งนี่ไอ้เหี้ยมานั่ง
ไปไหนครับลุง
ก็นั่งนี่อ่ะมึงก็เดี๋ยวกูเดี๋ยวมีคนขับรถให้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวซวยครับเดี๋ยวโดนด่าครับลุง
ไม่โดนมึงก็ลงไปดิเขาไม่ด่ามึงหรอกไอ้เหี้ยมึงเออเวลาเจออย่างเงี้ย
เอาเขาพาไปฆ่านะพี่
ผมไปไหนอ่ะ
มึงคือตัวหลุด
อีเบดอยู่ไอ้ตรงเนี้ยตีบนสุดเลย
นี่นี่อินเวดอินเวด
พี่
อินเวดลงเลยต้องลงต้องลงบังคับลง
พี่ เฮ้ยเฮ้ยพี่
อินเวด ตั้ม
เอาผมกล้าพี่
ต้องลงกูขับขับไปต่อไม่ได้
โอเค แกล้งกันอย่างนี้
ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
พี่ว่าผมกลับเลยแต่เขาไม่กล้ามีอย่างผมอยู่นะเห็นปะกลัว เอาพี่จะพาไปไหนกลับไอ้บอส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 กลับสมมติ เอ้ยพี่พี่ครับ
อะไร
พี่จอดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาไปสุด
ไปไหนพี่ตีพี่จะผมไปตามผมจะโดนด่านะพี่
ตั้ม
ใช้ดาบผมวะ
ตั้ม
มันแพ้ไงสกอร์มันตามมาแล้วไง
ตั้มตั้ม มึงอยากอยู่กูปะ
อะไรนะครับลุง
กูอยากมึงเอามึงเอามึงมาอยู่แก๊งว่ะ
อ๋อผมไปทำไมแล้วเดี๋ยวมันเหตุจมเลยนะถ้าผมโหดไง
เออ
มันเหตุจมนะผมบอกเลย นี่สาระเลย
ตั้มมึงลอง
เดี๋ยวกูรีบกลับไปรอแป๊บ
มึงมองที่หนึ่งแล้วมึงหันหลังไปมอง
เฮ้ยเบอร์มึงรอไอ้ตั้มมึงรอบอกมึงลองแก้บอลนี้บอกว่าลุงชวนกูเข้าแก๊ง
แป๊บนึงนะผมผมฟังไม่รู้เรื่องเลยในวอลพูดไม่อยู่
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มมึงรอบอกมึงรอบอกไอ้บอลนี้บอกลุงไอ้ไอ้บอลลุงชวนกูเข้าแก๊งว่ะ เอาไงดีวะอะไรประมาณเนี้ยเอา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 แก้วันนี้
ร้อยบอล ไอ้บอล เอ้ไอ้บอลไอ้บอลไอ้บอล ไอ้นายมองเงียบดิไอ้ลุงลุงแม็กเขาบอกว่าเขาเขาชวนกูเข้า เจ เค อ่ะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะให้แม็กลาเรนกูคันหนึ่งด้วย ไปได้ปะเออเขาบอกว่ามาอยู่เขาบอกมาอยู่กับเขาเดือนหนึ่งอ่ะเขาจะให้แม็กลาเรนไปใช้เป็นส่วนตัวเลย
แต่ต้องออกตอนนี้นะต้องออกตอนนี้นะ
แต่ว่าแต่ว่ากูต้องออกตอนเนี้ยได้ปะบอลกูออกได้ปะกูหิวรถอ่ะ โอ้ยมึงไม่มึงไม่ล้างกูเลยเหรอเพื่อน อันนี้กูลองใจนะเนี่ยไอ้เหี้ย เออว่ะเออได้รถเพิ่มฉลาดดิว่ะ
เออ จ้ากอะอย่างก็มาพูดมันบอกอ่ะ
ลูกพาเหี้ยตั้มมาไหนเนี่ยไอ้ตี
บ้านอีเวนต์ไง
ไปทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัส
พี่ตีพี่ตีพี่ผมพี่ตี พี่อยากให้น้องคนนี้แพ้เหรอ อ่านี่ผมจากใจเลย คือแบบเขาเรียกอะไรเสาหลักที่แบบเก่งที่สุดเลยนะในการนำไฟเหลืออะไรทุกอย่าง
ถ้ามาดูไฟ
ถ้าถ้าพี่พาผมไปตายเหมือนแบบเหมือนพี่แบบแกล้งผมอะ
เออจริงจริงจริงไอ้ตั้ม
คือใจกลาง
ไม่แกล้งหรอก
คือหัวหน้าคือไอ้ตั้มนะ ไอ้บอลนี่คือ
ไม่ใช่อ่ะเชื่อไหมเมื่อวานดราม่าไอ้เหี้ยตั้มพูดบอกบอลใจเย็นไม่มีใครฟังมันสักคน ไม่มีใครฟังสักคนดราม่ากับอินเวดอ่ะ เนี่ยเหรอหัวหน้ามึงอ่ะ
ไม่มันทำไม่อยู่ไงมันทำไม่อยู่ไงมันทำไม่อยู่ไง
ไม่มันพูดไม่มีอิมแพกเลยตั้มมันไม่มีน้ำเสียงที่แบบคอยจะ
เหนื่อยแล้วไงผมเหนื่อย
เลย
มันมันมันไม่ฟังกันหรอก
ไงไงตั้มมันก็อยู่แต่ผู้หญิงก็ดีแล้วไงเดี๋ยวนี้
บอกทุกคนบอกทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นแต่ไม่ทำอะไรแค่นั้นแหละพูดอยู่แค่นั้นแหละ
ไม่อยู่หรอก
พี่พี่เอาผมกลับไปแล้วพี่ตีพอแล้วพี่
เดี๋ยวกูให้มึงดูงานกูมีลูกน้องกูอยู่ผมรอ
ไปถึง
กูทำให้มึงดูตามเดี๋ยวลูกน้องกูโชว์เอง เอาแป๊บนึง
หักจะหมดตาย
เสามันเสามันก็อยู่มาดีๆเนาะ เอ๊รถคันนี้มันเป็นจ้ากอะอย่างว่า
ตัวคันนี้ไอ้ handling เหมือนซีวิกเลยอ่ะพี่
ใช่ปะ โคตรเร็วโคตรคม
ดีดีจัดอ่ะดีจัด
ดีเลยอ่ะดีเลย
ใกล้แล้วใกล้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วพี่ตีกำลังพากลับ
ไม่ต้องการเลยอ่ะ
ในวอลในวอลวุ่นวายกันใหญ่แล้วในวอลในวอลวุ่นวายใหญ่แล้วบอกว่าพี่ตั้มไม่อยู่ไฟไม่ได้นะพูดงี้กันเต็มเลย
เรื่องของมัน
ต้องซ่อมแล้วผมว่า
มึงรอ กูจะให้มึงดูงานก่อน
หมายถึงอะไรเนี่ยพี่ดูดูผมไม่เข้าใจ
กูจะให้มึงดูมึงดูเออมึงรอ
พากลับได้เลยเดี๋ยวโดนด่าพี่พอแล้ว
ขึ้นมา เออ
โอเค
เหี้ยดิ
พี่อย่าขึ้นเสียงใส่ผมสิผมใจคอไม่ดี
ก็ไม่พูดเหี้ยอะไรนักหนาล่ะกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
โอเค พี่อยู่พี่อยู่ต่อหน้าลุงเลยพี่ชอบเป็นคนดุดุนะแต่พอพี่อยู่หน้าลุงพี่พูดน่ารักนะ
โอเค มึงจักก็อย่างก็มาหู้อ่ะ
เอาขนาดเลยไหมเต๋เดี๋ยวกูจัดให้อ่ะ
ได้
ว่าวันเนี้ยมึงโดนแน่ตั้ม
ปะ
มึงโดนต่อแน่เรื่อยๆ
ลุง โดนโดนได้แต่โดนยาก แต่ว่าโดนยากแต่ก็โดนได้
เพราะว่ามึงจะหายกันแล้วใช่ไหมตีสามอะไรประมาณนี้ปะ
วันนี้มึงพร้อมนี่มึงฟิตนี่ใช่ไหม
อืม อันนี้วันนี้ฟิตอยู่ครับฟิตอยู่ฟิตอยู่
แต่คนเขายังมาไม่ครบบอกว่าอินเวดอ่ะ
เสีย แพ้แพ้ไม่ได้หรอกครับด่าไปเยอะเสียหน้าครับไม่ไหว
เสียไม่ได้
รู้แล้วครับบอกบอกพี่ตีอยู่เนี่ยพี่ตีด่าอยู่แล้วเนี่ย
มันเป็นที่อะไรกับมึงนักหนาวะ
รู้แล้วรู้แล้ว
มันเป็นที่อะไรกับมึงกูถาม
พี่อ่ะพี่เราไปคุยหน้าบ้านดิเขาเขาบอกว่าไม่รีบหรอกแต่ว่ารอมึงอยู่นะเขารอคนเดียวพูดเงี้ย แต่ด่าคนด่าผมเต็มเลยเนี่ย พี่พี่ตีพากลับเผื่อผมขอร้องละ
เออกูให้มึงดูงานหน่อยกูถามว่า ผ่านไหม
รู้แล้วบอลกูขอโทษกูผิดไปแล้วกูกำลังกลับ
รอ
พี่ตีเขาขับรถชนมั่วไปหมดเลย
ไปโอเคไหม
เออไอบอลพี่ตีบอกว่าพี่โง่อะ
จัดการ
ไปด้วยครับพี่
เพนเพนด้า
เนี่ย
เฮ้ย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 พี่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 เฮ้ยพี่พี่พี่ผมตาย
ยยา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 เฮ้ยน้องใครก็ไม่รู้อย่าต่อยพี่
แซง
ปิกาปิกา ปิกาปิกา
เธอครับ
ปิกาปิกาตำรวจปิกา
ตำรวจมาตำรวจมา
สุดยอดมากพี่
เป็นไง
อลังการมาก
สุดยอดไหม
นานๆทีได้เห็นอะไรแบบนี้ใช่ครับพี่
ไอ้ตั้มมี ไอ้นี่ปะเอ่
อะไรอะไรครับลุง
อ เอ่อกาแฟ สามหกแปด
แฟร์ ไม่ไม่มีครับลุงขอโทษครับ
ตีมีปะ
ตอนแหลโกหก
แต่กำลังกลับใกล้ถึงแล้วอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มคอเดียวแล้วเอ้ยใกล้บ้านแล้ว
ตีมีกาแฟปะ
เราไม่ต้องส่งมันไหมให้เหี้ยบอลอกแตกตายอ่ะ
อุ้ยรถเอ้ยรถมันอยู่แถวบ้านคันหนึ่งนะแต่กำลังกลับแล้วใกล้ถึงแล้วสาระ กูขอโทษได้ไหม
มีมีโอมีกาแฟ
เอามาหน่อย
คิดว่าเขาจะคุยเรื่องงานในธุรกิจสองพันล้าน
รอแป๊บ เออมึงบอกว่าอ่ะมึงบอกไปว่าถ้าเขาถามว่าไปคุยอะไรบอกความลับนะ
เออเราเดี๋ยวบอกความลับความลับเออเราบอกเย้ อย่า
รถถัง พี่พาผมไปหารถคันนั้นได้ไหม
ไหน
ข้างหลังอะพี่เอ็กเอ็กตัวลาย
กาแฟ ไอ้เหี้ย
ครับบอล
ไอ้ตีกาแฟกูจะสลบแล้วไอ้เหี้ย กาแฟกูจะจะหยบเบลจี ปิกาปิกาปิกาจี
เกาะติดสถานการณ์ครับ เราไปที่ไหน ฟังไว้นะเราไปที่ไหนปุ๊บเราเจอประชาชนใครก็ได้ใครก็ตามที่ใส่หน้ากากเอาหมด
ได้ แต่เฮ้ย
ไม่สนนะอีนะผม
ก็มันจะไปไหนกันมันหาจะเจอกันหรอมันไม่อยู่แล้วหรือเปล่า
คันนี้สวยเนาะ
อยู่ในเมืองนั่นแหละแต่ว่ามันหาไม่เจอหรอกก็รอดูน่ะฟูฟูอ่ะ
ให้โคตรเก่งก็หาไม่เจอหรอก
ตีคาร์บอม
เฮ้ยเฮ้ยพี่
อย่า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 
พี่ตีอ่ะพี่
ผมโดนอุ้มหมดแล้ว
อะไร อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
กูจับปกติ
ดูพี่ขับแบบขับเหมือนพวกแบบไม่แบบไม่มีใบขับขี่อ่ะ
ไม่รู้ความปะ
พวกไม่รู้ค่อยรู้ความไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
ไอ้เมื่อพี่อยากกินนักเก็ต
อย่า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 พูดตอนนี้
อยากกินนักเก็ต
แต่เมื่อมึงไอพี่ตีไอไอแต่เมื่อมึงทำเสียงนะให้พี่ตีฟังได้เสียงเพลงอาตัสอ่ะ
ไม่ทำไม่ท
อ้าวไอสัตว์เนี่ย
ำผมต้องท
ดีมากน้องน้องชายพี่
ำจริงพี่ชายผม
รอดไหม
มันจะรอเลี้ยวนี่รอเลี้ยว รอเลี้ยวตรงนั่นน่ะ
แล้วพี่ตั้มทำอะไรพี่ตั้มไม่ขึ้นรถอ่ะ
กูซ่อมรถกูซ่อมรถกู
ตาม
โทษทีพี่กินไม่ได้
ไอ้โปเต้เป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยโอชาแม่งตัวฮาเลยนะไอ้สัตว์
หนีแล้วมันหนีแล้ว
ไปดูมันจะลองปะ
หลังกูแอนเลยกูโดนนัดเดียวอ่ะ
หน้ามึงบาร์โอชา
ไม่บาครับลุง
ใครยิงวะไอ้เหี้ยบอลไอ้สัตว์ ใครยิงเราอ่ะ
พี่ตั้มมึงไม่มี
ใครยิงวะ
มีตั้มนะ
มันมีให้นะนายเรียกอะไร
ได้เล็กเลย
สามเจ็ดหก
ไอบอลไปปั๊มบนปะ
มึงหาอะไรมึงจะเจอเหรอไอ้เหี้ยมึงหาไม่เจอหรอกน้องบอกไว้ก่อน
ไว้ก่อน
ใช่ มีกูคนเดียวที่รู้จุดอ่ะ
อันนี้ลุงบอกฟรีได้ไหมครับ
จุดละห้าสิบล้านอ่ะปะโอ้โหกูยอมขายได้เลย
แพงขนาดนี้ผมว่า
ซื้อของสมุด
ใช่บอกแล้วไม่แบ่งอีเวท สักสี่สิบล้านเดี๋ยวผมเอาสิบล้าน แค่นี้ก็คุ้มละ
ลุกเลย
ได้เหรอ
พี่เต๋พี่เต๋ลง
อะ
คันคันคันนี้ขาย โอ ซี ไหมผมอยากซื้อ โอ ซี
เอาเอา บอล
กี่บาทครับลุงคันนี้กี่บาทครับ
สัก สองแสนแล้วกัน
แสนห้าได้ไหมลุงแสนห้าได้ปะ
เฮ้ยได้อยู่นะโดนแค่ใบเหลือง
บ้านได้ตั้ม
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มเราโดนแค่เราโดนแค่ใบเหลืองนะเอาป่ะ สู้เพื่อนสู้สู้ไหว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 สู้ไหวสู้ไหวสู้
อ่าละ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 
พวกไม่รู้ความ
อยู่ในแบบพวกไอ้เนี่ยตลาดสังกะตังอ่ะที่มันขายของแย่งกันขายผักลดราคา
ที่ขายเสื้ออ่ะ
เชี่ยเอ้ย
เอ้ยเอาไงวะวันเนี้ย
ว่าต้องไปหามัน
พี่ตีผมรอตั้งแต่ทุ่มหนึ่งมันไม่มาบวกเลยแบบ
แต่แต่กูจะ
จน ตายห่ากันอยู่แล้ว
สกอร์ที่มันได้มานี่คือหลังปีสองหมดเลยนะไอ้เหี้ยหลังตำรวจ
ก็ตอนเช้าเราไปบอกกับมันไงเพื่อนใครไปอยู่กับมันตอนเช้าอะเรา
ไม่น่าไปเลย
สกอร์ที่มันได้มานี่คือตำรวจตำรวจแค่สองสามคนอะที่มันได้มา
เฮ้ยอย่าเพิ่งแยกกันพูดเฮ้ยเหมือนตลาดน้ำคลองเตยอ่ะเบาหน่อยดิ
ข้าวมันไก่ หิวข้าวมันไก่
มากูหมดไปสามแพ็คแล้วเนี่ย
หิวมาม่า
หามันไหมพี่หามัน
หิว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  หิว
อัพจอไปเลยสี่เอ็ดโกแล้วนะ
จอดตรงนี้กูดูอยากทรงได้เติมน้ำมันอีกรอบเนี่ย
เออ
เกินทีอะไรบ้าง
เติมน้ำมันอีกรอบป่ะน้ำมันกูใกล้
ไปหามาเลยไหม วนกลับบ้านเลยไหม ขอขอขับรถหน่อยได้ปะผม
กูกูนั่งรถกับไอ้บอลรอมาเนี่ยกูหมด
เริ่มอยู่นิ่งแล้วอ่ะพี่
เอาดีๆนี่พูดในวอลกันใช่ไหม
พี่โฉพี่
ในวอ
โฉพี่โฉ
ว่าไงว่าไง
ผมผมรู้สึกว่าอยู่อยู่นิ่งๆแล้วแบบอึดอัดแล้วอ่ะพี่คันไม้คันมือ
แสดงว่าสมาธิสั้น
มันสั้นกันหมดเลย
กูจะเป็นประสาทแล้วว่ะไอ้เหี้ย
มาพี่มาละ
แค่มันไปเดินคนเดียว
มันเวลามันตีหนึ่งอะกูว่ามันมันตอมอหนีหมดแล้วแหละ
เอางี้ขับขับไปเป็นกลุ่มไปหากลุ่มใหญ่มันไปไปหากลุ่มใหญ่มันดีกว่าไปขับไปเป็นกลุ่มเลย
มันเก่งจริงมันไม่ล้อเล่นตีหนึ่งตีสองรอยแก๊งขยะเนี่ยไอ้เหี้ย
รู้แต่ แอล เค ที ซี เขาเรียกไปหน้าเวไอ้นี่แล้วนะ น่าจะเขาจบแล้ว
ใช่ใช่จะไปดูปะล่ะ เรียกไปนานจัง
เขาจบกันนะ
เรียกไปนานจังอะ
สักพักหนึ่งละ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปปะล่ะ
ไปได้ไปได้
พวกมันหาไม่เจอหรอกกูบอกให้
แล้วลุงหาเจอไหม
รู้อยู่ไหน
รู้ได้ไง
ใกล้แจ็คบอกกู
อ๋อ
ไม่มีทางเจออะ ที่แอบแบบว่าสุดสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้ห้องแลบใต้น้ำที่ต้องใช้ถังออกซิเจนคนละถังปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นอะ
ไม่ใช่แน่นอน
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน